ครับ มื้อนี้ตำปลาแห้ง ตำปลาแห้งคือเก่าครับ แต่ว่าผมมื้อนี้ตำปลาแห้งใส่บักเขือ บักเขือยาวเผานะครับผม ตำปลาแห้งคือกันกับมื้อก่อน แต่ว่ามื้อนี้ใส่บักเขือยาว อื้อหือ แซ่บ หวานบักเขือ เดี๋ยวเขือแปบมาพร้อมนะ อื้อหือ มื้อก่อนผักลวก มื้อนี้ผักสดเด้อครับเด้อ ว้าว เหนียวตุ้ยครับผม มะเขือพวง บักแข้งครับ บ้านพี่น้องเอิ้นหยังน้อ บ้านผมเอิ้นบักแข้ง ข้าวก็ติดมือ ยังบ่ได้ไปเล่นขี้ดินทางไหน <laughs> ยังกรอบอยู่จ้ะครับ น้าเพิ่นเก็บมาให้ เก็บมาไว้ให้ บ่ได้ถ่ายจักเทื่อ เขาแช่ตู้เย็นไว้ครับ <laughs> ไคอยู่มันยังกรอบอยู่นะครับเนาะ พี่น้องได้หยังกับข้าวแลงครับมื้อนี้ มาเด้อครับเด้อ กินข้าวนำกันครับผม อุ้ย มันต้องแบบนี้ ถืกสุด แซ่บนะครับ อิหยัง อิหยังเหี่ย คุยครับ คำใหญ่ๆ เลยครับผม ผมจะแซ่บมากอันนี้นะ แซ่บ น่าวังหันอายุหลาย หยาบเลยจักหน่อยครับ ชีลาว เบิ่ง มันคือมีแต่กินแล้วมันบ่ปากบ่จริงนะครับเนาะ <laughs> มุมอย่างเดียว